นายแพทย์วาโยอัศวะรุ่งเรือง และนายณัฐชาบุญชยะอินสวัสดิ์ในฐานะประธานและรองประธาน คณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหา รวมถึงผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำเพื่อการวิจัย และพัฒนาสายพันธุ์ในราชอาณาจักร ร่วมแถลงข่าวที่รัฐสภาในวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการระบาดของปลาหมอคางดำที่ขณะนี้มีข้อมูลว่าระบาดไปแล้ว เจ็ดสิบเก้า อำเภอ สิบเก้า จังหวัด โดยคณะอนุกรรมาธิการได้ศึกษาค้นหาสาเหตุของปัญหา พบว่าปรากฏเอกชนเพียงรายเดียวที่ดำเนินการขออนุญาตเพื่อนำเข้าปลาหมอคางดำเข้ามาในราชอาณาจักร โดยมีการขออนุญาตครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับอนุญาตแล้วแต่บริษัทยังไม่ได้ดำเนินการนำเข้า ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บริษัทขออนุญาตต่อกรมประมงอีกครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้นำเข้า จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม บริษัทขออนุญาตต่อกรมประมง ครั้งนี้นำเข้าปลาหมอคางดำจำนวน สองพัน ตัว จากสาธารณรัฐกานา โดยแจ้งว่าเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิล ณ ศูนย์วิจัยสัตว์น้ำที่ตำบลยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมาเมื่อเกิดการระบาด กรมประมงศึกษาวิเคราะห์เส้นทางการแพร่ระบาด จากโครงสร้างพันธุกรรมของประชากร พบว่าแต่ละประชากรย่อยไม่มีความแตกต่างกันทางพันธุกรรมมากนัก บ่งชี้ว่าประชากรปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในไทยมีแหล่งที่มาร่วมกัน นอกจากนี้การแพร่กระจายของปลาหมอคางดำมีลักษณะเป็นหย่อมไม่เชื่อมกัน บ่งชี้ว่าการแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่อาจมีสาเหตุเริ่มต้นมาจากการเคลื่อนย้ายปลาหมอคางดำโดยการกระทำของมนุษย์มากกว่าการแพร่กระจายไปตามเส้นทางน้ำที่ติดต่อกับชายฝั่งทะเล ล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมประมงได้นำข้อมูลลำดับพันธุกรรมของปลาหมอคางดำที่ระบาดใน หก จังหวัด ซึ่งเก็บอยู่ในธนาคารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ Bank ของกรมประมง ประกอบกับการสนับสนุนข้อมูลจากฐานข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ พบว่าปลาหมอคางดำที่เก็บตัวอย่างจาก หก จังหวัดที่มีรายงานการระบาดในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับตัวอย่างข้อมูลทางพันธุกรรมที่มาจากประเทศกานาและโกตดิวัวร์คณะอนุกรรมาธิการเห็นว่ารัฐควรดำเนินการสอบหาผู้ซึ่งต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดตามพระราชบัญญัติการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา เก้าสิบเจ็ด โดยหน่วยงานของรัฐที่ควรเป็นผู้ดำเนินการดังกล่าวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ได้แก่กรมประมง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่างๆที่ได้รับผลกระทบ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN